I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมกลับมาจากการฉีดยาและหายไปนิดหน่อยนะครับ แต่ช่างมันเรื่องนั้นไม่สำคัญนะครับ อันนี้เป็น Whispering Bow นะครับ มีคนขอมาเหมือนเดิมครับ ทุกวันนี้ไม่ได้เล่นเองแล้วครับ เล่นตามคำขอนะครับผมยังไม่หมดเลยครับ เยอะมากๆอ่าหมวกเนี่ยใช้เป็นแนะนำเป็นหมวกผ้านะครับ จะเป็นหมวกพิษก็ได้ หรือว่าจะเป็นอ่าหมวก Cleric ก็ได้ เพื่อกันโดน one shot หรือกัน skill อะไรหนักๆนะครับ กดแล้วเป็นอมตะเนาะแต่ว่าเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นหมวก Curtis ก็ได้ ก็ใช้ใส่ศัตรูแล้วเมื่อศัตรูใช้อะไรก็ตามที่เป็นการ active อย่างเช่น normal attack หรือ skill เงี้ยก็จะโดน damage นะ จริงๆมันก็คล้ายกับหมวกพิษแหละ มันแค่ต้องรอศัตรูใช้ skill เอา ถ้าหมวกพิษก็ยิงแล้วเจ็บเลยเป็นพิษติดไปเลย แต่ว่าแนะนำให้เป็นหมวกผ้าเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นผักได้ครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นผักเพื่อใช้ในคราวหลังนะครับ ก็แนะนำอยู่ที่ สาม หมวกนี้นะ ลบ buff จริงๆนี่ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ไม่ต้องหรอกครับ คือไม่ค่อยนิยมนะไม่ขนาดนั้นนะกับตัว Whispering Bow ส่วนเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อ Mercenary นะครับ หรือว่า ถ้าอีกเสื้อหนึ่งผมแนะนำเป็นนี่นะ Curtis นะครับผม Curtis ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอ่าเสื้อ Mage ก็ได้ แต่ว่าโดย basic แล้วเนี่ยจะนิยมเสื้อ Mercenary มากกว่านะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยไม่ fix นะครับรองเท้าอะไรก็ได้ อย่างผมใส่ Cleric มาผมกะที่จะเก็บสเปคเฉยๆ สุดท้ายผมไม่ใช่ skill run อยู่ดีแหละเออ passive ก็เลือกเอานะครับ ยาเป็นยาเลือดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยาเกราะแทบไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ โอกาสได้ใช้น้อยอยู่นะครับผม รวมถึงอาอาหารเป็นไข่เจียวนะครับ หรือว่าจะเป็น eel stew ก็ได้ ถ้าใครมีตังก็กิน eel stew ก็ได้นะครับ eel stew จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ ถ้าถ้าใครมีตังแนะนำให้กินอันนี้ก็ได้นะครับผม ก็คือกินไปเลย tier แปดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะกิน eel stew แต่ว่าจะกินแค่ tier หกเนี่ย งั้นเราไปกินไข่เจียว tier เจ็ดดีกว่านะครับผม ตามนี้ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมไฟฟ้านะครับ ส่วนกระเป๋าเนี่ยแล้วแต่นะ มันเอาไว้เก็บของใส่อะไรก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการสู้คนกัน โอเค คนมาแล้วนะครับผม ปรับอ่า skill สองเป็น กระโดดนะครับ แล้วก็ skill แรกเป็น default เป็น knockback ไว้ก่อนนะครับ หมวกก็เป็นแบบนี้นะครับ จริงๆ default เป็นผักเลยก็ได้นะ เอาชัวร์ครับ เพราะว่าผักกับมันหนีไปเปลี่ยนง่ายกว่า แต่ว่าถ้าเราไม่เจอตัวไล่ดูๆจริงๆก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะนะครับ ulti ของ Whispering Bow เนี่ยคือการเมื่อกดแล้วเนี่ย มันจะทำการแบบเหมือนเป็น buff แบบเปิดปิดนะครับ ก็คือกดแล้วปิดได้อะอย่างผมเปิดเนี่ยก็จะเป็นงี้นะครับ มีธนูเขียว พอปิดปุ๊บมันก็จะหายไปแล้วก็นับ cooldown นะครับ ก็คือต้องปิดก่อนถึงรับ cooldown นะครับ ส่วนถ้าเราไม่ปิดเนี่ยมันก็จะหมดเองนะครับ ระยะเวลาอยู่ก็ประมาณ แปด วินะครับผม อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่มันอยู่เนี่ยมันจะทำให้เรายิงไกลขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นนะครับผมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงทำ damage เพิ่มเติมนะครับต่อ หนึ่ง นัดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ อ่าในทางเวทนะครับ ก็คือเป็น magic damage นั่นเอง คือเมื่อเรายิงไปแล้ว หนึ่ง นัดอ่ะมันจะมี ลูกธนูอีกลูกหนึ่งยิงยิงตามมาครับยกตัวอย่างผมยิงให้ดูนะดูนะครับเนี่ยผมยิงไปหนึ่งนัดจะเห็นว่ามันมีลูกธนูเขียวๆเนี่ยยิงตามออกมานะครับผมนี่อย่างนี้ อ่าซึ่งไอ้ลูกธนูเขียวๆตรงนี้จะทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับ damage มันก็มาจากตรงนี้นะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่ใช่ธนูสาย trade นะครับจริงๆแล้วถึงจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าจะเล่น trade อะธนูธรรมดาก็จะโอเคกว่านะครับถึงจะเป็นแบบนี้ก็ต้องเล่นเป็น kite อยู่ดีนะครับเราจะไม่ยิงแบบ โผงผางมากเกินไปนะครับก็คือยิงแค่แบบพอควรพอไม่ถ้าถ้าเขาเข้าถึงตัวเราแล้วเรา trade ไม่ชนะเราก็ไม่ต้องไปยิงสู้แบบตรงๆนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคเจอคนแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าผมส่วนที่เห็นว่าโลกไม่แดงอันนี้เป็น bug นะครับแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าเรา เราเข้าเกมมาแล้วเราไอ้นี่เลยมันก็จะเป็นอย่างนี้โอ้เจอไฟ not good อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็กดพิษนะครับแล้วก็กด ulti นะครับแล้วก็ยิง มันยิงได้ค่อนข้างไกลนะครับจะเห็นว่าคือผมตอดเขาได้จากแบบระยะไกลเลยนะ ก็พยายามถอยนะครับผม ถ้าเขาหนีเราก็พยายามเข้านะครับคือพยายาม ulti ยิงตอดไกลๆเอาครับเพราะไฟก็เองก็ระยะไกลเหมือนกัน โอ้ยิงไม่ถึงแฮะ นี่โดนยิงถึงแล้วเออเจ็บเนี่ยครับผมพยายามใจเย็นๆครับยิงต่อจากระยะไกลไม่ต้องรีบนะครับ เขาเข้าไปห้องที่โอ้มันไม่ตันแฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะกระโดดข้ามนะครับ โอเคเขา skill ไม่โดนนะ โอเคอันนี้เราต้องตามแล้วนะครับ กินยาเลือดไปด้วยเอาชัวร์ โอ้ยิงถึง <laughs> เมื่อกี้ผมยิงแบบไม่เห็นตัวนะครับคือผมกด ulti แล้วมันยิงถึงเฉยผมก็เลยได้ได้ยิงนะครับเมื่อกี้คือนั่นแหละมันเพิ่มระยะอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยิงไกลแบบถ้าเป็นจอล่างมันก็สุดนะครับผมโอเคสรุปคือ <laughs> ยิงแบบ <laughs> ไม่เห็นตัวศัตรูแต่ล็อกไว้กด ulti แล้วมันยิงได้ก็เลยยิงไปนะครับผมโอเคก็ตามนี้ครับอันนี้คือความเก่งของมันนะครับก็คือระยะที่ไกลนะครับมันยิงต่อได้เรื่อยๆเนาะก็พยายามแบบเรากดพิษเนี้ยหนึ่งครั้งแล้วเราก็กด ulti แล้วก็ยิงระยะไกลพอยิงพิษเสร็จเนี่ยเราปิด ulti เลยก็ได้นะไม่งั้นระหว่างเราเปิดเนี่ยเราโดนลดเกราะด้วยนะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเราจะบางลงนะครับผมก็คือตอดด้วยพิษอะในระยะไกลด้วย ulti เพื่อเพิ่มระยะอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ถ้าเราเจอตัวไกลอะไรอย่างงี้ครับถ้าเจอตัวใกล้ก็อาจจะง่ายกว่านี้เนาะโอเคตามนี้ครับผมทีนี้ก็เหมือนเดิมครับเราก็แค่ทำทางออกนะครับผมเพราะตอนนี้เราโดนขังอยู่ก็ทำทางวนให้เรียบร้อยเราเป็นตัวใครถ้ามีทางวนมันก็ดีนะครับจริงๆไม่มีก็เล่นได้แหละแต่มีก็ดีกว่าไม่มีจริงๆต่อให้ไม่ใช่ตัวใครก็ควรทำครับเพราะว่าเผื่อเราเป็นตัว trade เราก็ต้องเปลี่ยน skill อยู่ดีในบางครั้งแบบที่ผมทำเป็นประจำเนาะที่ผมจะพยายามบอกเสมอนะครับ จริงๆอันนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะปล่อยไปเพราะเราไม่ได้มาวนตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมปล่อยไปเลยเดี๋ยวผมจะไปวนรอบรอบล่างนั้นครับรอบตรงใกล้ๆจุดเกิดเราผมจะเล่นรอบนั้นนะครับ โอเค ไปครับผม อ๋อ Whispering มันก็ไม่ชอบผมสำหรับผมนะมันไม่ชอบ Curse ครับมันไม่ชอบ Curse อ่าแล้วก็ดาบ ดาบแล้วก็อ่า mace อ่า mace อะไรพวกนี้ก็ไม่ชอบหรือว่าพวกหอกที่ใช้เสื้อเหล็กเนี่ยผม ผมว่ามันมันค่อนข้างแพ้นะครับเอาจริงๆก็เถอะประมาณนั้นไม่ค่อยชอบอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นก็ถ้าเจอ ถ้าเจอจะตีเพชรหนีก็ได้แต่ว่าถ้าจะไม่หนีอันนั้นก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาที่ผมเล่นแล้วผมเจอตัวอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมสู้ไม่ได้เนี่ยผมก็สู้นะผมก็ไม่ตีเพชรเหมือนกันผมก็สู้ให้แม่งตายๆไปแล้วก็ซื้อของมาลงใหม่ช่างมันครับไม่ขี้เกียจตีเออขี้เกียจตีแต่แต่ใครจะเล่น safe ตีก็ได้นะครับ อ่า อ๋ออย่าพูดถึง Curse แล้วเจอเลย โอเคเนี่ยมันไม่ชอบ Curse ครับมันไม่ชอบ Curse อย่างเงี้ยมันไม่ชอบเลยครับ ปึ๊บถ้าเขาแปะกระโหลกใส่เราอย่าให้เขาแปะใส่เยอะนะครับให้เขาแปะแค่สองอันพอแล้วเราก็วิ่งโกยออกมาเลยนะครับผม ไม่งั้นเราจะเจ็บตัวนะครับ พยายามอย่ายิงนะครับระยะนี้ไม่งั้นโดนจับแน่ขนาดไม่ยิงนั้นยังโดนเลย โอเคเขาแปะออกมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ นั่นแหละพยายามอย่าให้เขาแปะนะครับ นี่ครับยิงไป อย่ากดรองเท้ามั่วซั่วนะครับอย่างนี้ผมไม่กดรองเท้านะถึงแม้ว่าถ้ากดแล้วเราจะได้ยิงเยอะขึ้นแต่ว่าเราจะไม่เสี่ยงกดนะครับเพราะว่าถ้าเรากดเนี่ยเราจะเสียรองเท้าเราจะไม่มี skill วิ่งนะครับเราเก็บ skill วิ่งไว้ออกดีกว่านะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเคอันเนี้ยเราวิ่งไล่ได้แล้วเขาไม่มี ulti ไม่มีเสื้อดูดเลือดแล้วเขาเสียทุกอย่างแล้ว อันนี้เราไล่ได้แล้วครับ ปึ๊บยิงยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงเอาดูดเลือดเออ ประมาณนี้ครับโอเคเจอคนแล้วนะครับผมแล้วก็อาหารผมใกล้หมดแล้วเดี๋ยวน่าจะได้กินละเลยอีกสองนาทีครับน่าจะฆ่าไม่ทันน่าจะได้กินก่อน ก็อันนี้ผมเตือนไว้นิดนึงนะครับคือเวลาที่เรากดดูดเลือดเนี่ยแนะนำให้กดคู่กับ ulti นะครับเพื่อยิงแต่ถ้าไม่มี ulti จริงๆแล้วมันจำเป็นต้องดูดแล้วเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่องนึงครับก็กดไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าจะกดนะครับผมแนะนำว่าให้กดดูดเลือดก่อนแล้วค่อยกด ulti นะครับเพราะว่าถ้าเรากด ulti ก่อนแล้วเราค่อยกดดูดเลือดเนี่ยเราจะตีไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าดูดเลือดเนี่ยเมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะตีไม่ได้แป๊บหนึ่งนะเหมือนเราจะโดนแบบคล้ายๆโดน disarm เลยแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ก็เลย ไม่แนะนำให้กดนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นรอบนี้เนาะกินไข่เจียวกัน อูชู อูหูอูหูอูชูอูชูไม่ดีมั้งอูหูอู้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมใส่ของมาเยอะจังอะพี่พี่กดผิดโหมดปะเนี่ย พี่เขากดผิดโหมดปะครับ คือผมว่า ผมว่าพี่เขากดผิดโหมดน่ะ คือเดี๋ยว ก็ไปใส่มาเยอะจังอะฮัลโหล งงครับเป็นงง ยิง ยิง มาแล้วครับกดรองเท้า โอ้โหเขา ulti หนีเลยฮะ เขาเปลี่ยน skill ยังยัง น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง เหมือนกดผิดโหมดครับ <laughs> จะเล่น Slayer แต่มากด Stalker หรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะไปเปลี่ยน skill เป็นดึงแล้วล่ะเพราะพอเปลี่ยนเป็นดึงนี่คือผมแบบแล้วเขาโคฮุกแม่นๆคือผมแพ้นะแพ้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือไม่ก็ไปเปลี่ยนเป็นสะท้อนนะครับไม่ให้ผมยิง ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนกันแน่ อ่าเปลี่ยนเป็นดึงจริงด้วย นั่นไงเอาแล้วเปลี่ยนเป็นดึงแล้ว ได้เวลาชิบหายแล้วครับเขาเปลี่ยนเป็นดึงแล้วเขาจะชาร์จเข้ามาหาผมแล้ว มาแล้ว วิ่งเหมือนกัน อย่าพึ่งใจเย็นๆเพื่อน วิ่งเขาหมดแล้ว เฮ้ยดึงไม่โดน ปิดอันตีไปก่อนครับ ปิ้ว ยิงเออพยายามต่อตอดครับต่อตอดอันนี้ผมพยายามจะต่อตอดอยู่นะ เขาดึงไม่โดนครับ ตีอย่างแรงเลย โอ้โหลาวาเกิดอย่างนี้ ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยลาวาเกิดอย่างนี้ แย่ว่ะลาวาเกิดแบบลาวาเกิดโคตรช่วยโคตรช่วยมันอะ <laughs> ลาวาไม่ไม่เกิดช่วยผมเลยเกิดแบบโคตรช่วยมันเลยเมื่อกี้ลาวา ไม่บอกยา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 กต้องต้องรักษาระยะเขาตีผมแรงมากทุกคนเห็นปะคือแบบตีแป๊บเดียวผมเกือบตายแล้วต้องรักษาระยะดีมากยากยากตัวนี้ยาก ยากจริง นี่ไง นี่ไง รีครับอย่างเงี้ยไม่ดีเลย ผมต้องขัดรองเท้ารอยัลเขาให้ได้ถ้าผมไม่อยากจะไอเนี่ยนะแต่ผมแบบ น่าจะไม่ได้อะ โอ้ไม่โดนด้วย ตายครับเอ้ยโอ้โหโชคช่วย ดึงติดทั้งคาวเฉยเขา โอ้ ไม่ได้จริงทุกคนได้ประมาณเนี้ยสุดละ โอเคครับผมเจอคนละมารอบสุดท้ายนะครับผมถามว่าเมื่อกี้ Whispering Bow มันชนะ Trinity ได้ไหมคือมันชนะได้นะแต่มันยากแล้วก็ผมพยายามแล้ว <laughs> ได้แค่นั้นละสุดๆแล้ว สุดท้ายมันตายเราตายด้วยค้างคาวครับคือนั่นแหละมันมีค้างคาวมันลด max เลือดเรา slow ความเร็วเราสุดท้ายมันก็ไล่เราทันถ้าเราไม่รีบปิดเขานะครับ ผมก็ปิดมันยากเหลือเกินผมกดดูดเลือดยิงสู้กับมันเลือดผมยังเหมือนไม่ขึ้นเลยตีสู้ผมแม่งตีแรงจัด ไปครับผมไม่เป็นไรครับเอาใหม่ก็ก็อย่างที่ผมบอกแหละผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันไม่ค่อยชอบหอกเท่าไหร่ มันไม่ค่อยชอบหอกไม่ค่อยชอบ curse ไม่ค่อยชอบดาบนะครับสามอย่างนี้มันไม่ค่อยชอบเท่า Whispering อันนี้ถ้าเป็นไฟตัวใหญ่ก็ไม่ใช่ไฟตัวใหญ่ด้วยวะ แล้วว่าจะออกไปไงวะเนี่ยชิบหายแล้วคือใส่อย่างเงี้ยมันโคตรแก้ทางอะไรที่แบบมันต้องกด ulti ยิงอะอย่างเช่น Whispering ผมเนี่ยมันโคตรแก้ทาง Whispering ผมเลยใส่อย่างเงี้ย อ่า คือถ้าผมไม่เคลียร์ไอ้นี่ผมก็จะโดนเรื่อยๆใช่ปะเนี่ย คือผมยังไงผมก็ต้องเคลียร์ตัวเนี้ยไม่งั้นแบบมันมันเป็น มันเป็นปัญหา เคลียร์เองก็ได้ เคลียร์ให้ ไม่เคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ให้มา เฮ้ยเคลียร์ให้แล้วอย่าพึ่งดิเคลียร์ให้แล้วโอ้ทำร้ายกันอย่างนี้ได้อุตส่าห์เคลียร์ให้เนี่ยเดี๋ยวดิโอ้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยนะนายเนี่ย เราอุตส่าห์เคลียร์ให้นายทำกับเราอย่างนี้ได้ไงวะ ดูดิใจร้ายมาก <laughs> เคลียร์ตรงอื่นก็ได้ เจอกัน ชาติหน้าเพื่อน ตามมาเองแล้วกันอุตส่าห์เคลียร์ให้ดีๆให้เดินดีๆไม่ชอบเคลียร์เองแล้วกันเออ มาครับผม เคลียร์มุมอื่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยๆไป ผมจะได้วนได้ได้มีที่เล่นไม่งั้นมันวิ่งมันวิ่งแล้วต้องมาโดนตีอย่างเงี้ยมันมันเสีย อืมอันนี้เก็บไว้ก็ได้นะไม่ได้เป็นปัญหามากครับเดี๋ยวมันกระโดดใส่เรามัน slow มันอาจจะช่วยเราด้วยเพราะว่าเราโดดโดดออกจากระยะ slow ได้แปลว่าคนที่จะโดน slow จะมีแค่เขาคนเดียวเว้ยเก็บไว้ก็ได้ครับไม่เป็นปัญหา สองตัวนี้ก็เหมือนกันเก็บไว้ได้ครับไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่ โอเคในที่สุดผมก็ออกมาได้แล้วครับ อ๋อเดี๋ยวใจเย็น โอเคเนี่ยแหละ ทางที่เราต้องการครับผม มองมาได้แล้ว เขายังใช้เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ผมใช้อ่าผมใช้ไอ้นี่ cancel ulti เขานะครับผม เขาเรียกว่าใช้อะไรอะ ใช้ skill หนึ่งนะครับ cancel ulti เขาเรารู้ว่าเขาจะยิง ulti เรายิงยัด skill หนึ่งไปได้เลยนะครับ กำเข้าไปแล้ว ฮะอย่าพยายามอย่าให้เขา artillery ใส่เรานะครับ ก็เล่นเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะครับ ผมจะยิงกดอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ผมจะยิงกดแบบไม่ให้มันทำอะไรเลย นี่ยิงกด ยิงกด ยิงถึง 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 ไปแล้วครับ ไม่ยอมหรอกครับ ไม่ยอมให้ใช้ใส่หรอกอ่ะแน่ๆใส่ไม่ถึงอะสิ <laughs> skill มันไม่ถึงอะสิเอาถึงแล้ว โดนแล้วลูกหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ กินยาล้างไป กินยาเอาเลือดคืนมาครับ นั่นแน่ใช้ไม่ถึงละสิ ใช้ไม่ถึงละสิเอาแล้วต้องเข้ามอน เป็นไงล่ะ ไม่ยอมให้เราเคลียร์ นี่ไงโดนตีซะไง เป็นไงล่ะบอกแล้วให้เคลียร์ให้ไม่เชื่อไง โอ้โหเนี่ย ดื้อไง เคลียร์ให้ไม่เชื่อไง โดนตีซะเองเป็นไงล่ะ โดนตีซะเองเป็นไงล่ะฮะ นี่ไงเอาเข้าไป เอาไปหนึ่งนัด เอาไปสองนัด <laughs> เคลียร์ให้ไม่ แต่แรกไม่เชื่อเนี่ย เห็นไหมมันเดินไม่สบาย โอ้ โดนเองซะงั้นนะ ไงล่ะ ทันทันทัน เรามีเวลาเก็บของเหลือเฟือ ของเขาไม่เยอะด้วย ดีครับ ดีกว่า Trinity เมื่อกี้เยอะไม่งั้น Trinity เมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งมากระทืบผมผมวิ่งยาวเลยผม <laughs> ยืนอย่างนี้ยืนงงๆอย่างนี้ไม่ได้ครับโอเคก็เอาหลักๆมันคือประมาณนี้เนาะความสามารถมันคือการยิงไกลนะครับ ก็ยิงคู่กับหมวกพิษก็ทำ damage ได้เยอะนะ ยิงไกลทีนึงแล้วปิดก็ได้ ยิงตอดทีนึงระยะไกลๆเงี้ยแล้วปิดก็ได้เพราะมันยิงค่อนข้างไกลครับก็ใช้ความไกลมันให้เป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายครับ ไปหัดเล่นกันได้นะครับ
I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you.